สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ รวบอดีตรองปลัดก.คลังคาด่านตม.สระแก้วนะครับ ตุ๋นเหยื่อลงทุนแชร์ลูกโซ่เสียหาย 12 ล้านครับ เมื่อเวลา 19.00 น.วันที่ 6 ธันวาคม 2558 ที่สน.ประเวศพันตำรวจเอกสถิตย์ สังข์ประไพ ผู้กำกับการสืบสวนบกน.1 พร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกก.สสบกน.1 เข้าจับกุมนายอนุเทพอุเทนสุด อายุ 78 ปี อดีตรองปลัดกระทรวงการคลังในปีพ.ศ. 2536 ถึง 2541 อยู่บ้านเลขที่ 246 ถนนกรุงเกษม แขวงบางขุนพรหม เขตพระนคร ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดมีนบุรี เลขที่จ 746/2558 ลงวันที่ 15 สิงหาคม ในข้อหา ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันฉ้อโกงประชาชน โดยสามารถควบคุมตัวได้ที่ด่านตำรวจคนเข้าเมืองชายแดนไทยกัมพูชา อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว เหตุเกิดเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา พันตำรวจเอกสถิตเปิดเผยว่าสืบเนื่องจากผู้ต้องหาได้เปิดบริษัท River Go Inter จำกัดซึ่งมีพฤติกรรมหลอกลวงประชาชนหลายราย ให้เข้ามาร่วมลงทุนคล้ายแชร์ลูกโซ่เกี่ยวกับการขายสเต็มเซลล์ก่อนมีการทุจริตจนทำให้เกิดความเสียหายรวมมูลค่าประมาณ 12 ล้านบาท ต่อมาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจพบเบาะแสว่าผู้ต้องหารายดังกล่าวกำลังเดินทางกลับเข้ามาในประเทศไทย โดยใช้เส้นทาง ชายแดนดังกล่าวนะครับ กระทั่งพบผู้ต้องหาจึงแสดงตัวพร้อมนำหมายจับก่อนควบคุมตัวมาสอบสวนเพิ่มเติมนะครับ เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ระหว่างสอบสวนและยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ หลังจากนี้จะนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสน.ประเวศเพื่อดำเนินคดีตามหมายกฎหมายต่อไปนะครับ